ทีมกู้ชีพปรับแผนค้นหาผู้สูญหายตึก สตง.ถล่มคาดเริ่มตัดยกเหล็กจากด้านบนหวังให้มีปาฏิหาริย์ลั่นไม่หนีกลับจนกว่าร่างสุดท้ายจะออกมา เวลา 18:30 น.วันที่ 31 มีนาคม 68 นายอัญวุฒิ โพอำไพหรือน้ายอดนคร 45 ทีมกู้ภัยที่ร่วมค้นหาร่างผู้ประสบภัยตึกสตง.ถล่มให้สัมภาษณ์ว่าเนื่องจากเลยเวลา 72 ชั่วโมงคืนนี้หลัง 19 นาฬิกา เราจะมีการประชุมกันเพื่อเริ่มใช้เครื่องมือหนัก และหวังว่าเราจะได้พบผู้ประสบภัยเป็นระยะมากกว่าเดิม เมื่อถามว่าส่วนไหนที่เป็นอุปสรรคในการทำงานมากที่สุดเนื่องจากมีการแบ่งโซนกันนายอัญวุฒิระบุว่าคืนนี้เราจะเริ่มปฏิบัติการใช้เครื่องมือหนัก จะต้องวางแผนให้พร้อมและให้ทุกหน่วยเข้าใจกันเนื่องจากหากทุกคนไม่เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันอาจเกิดอันตรายกับผู้ปฏิบัติงานคืนนี้ หลังการประชุมร่วมกันการปฏิบัติการจะออกมาแบบไหน ทุกทีมจะต้องเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันแต่เท่าที่มองหน้างานขณะนี้ยังคงทำงานร่วมกันเหมือนเดิมเครื่องมือหนักจะเข้าไปเคลื่อนย้ายวัสดุ โดยจะเริ่มตัดยกย้ายชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักเยอะจากด้านบนก่อนเพื่อจะถ่ายน้ำหนักออกให้เร็วที่สุดคาดว่าจะเริ่มปูพรมที่โซน A และโซน D ก่อน เมื่อถามถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพที่เป็นห้องโถงนั้นนายอัญวุฒิระบุว่าจริงๆจุดนั้นหากทำไปแล้วไม่มีอันตรายจะมีทีมที่เข้าไปทำค้ำยัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถส่องกล้องหรืออุปกรณ์อื่นใดเข้าไปได้ลึกมากกว่าเดิมต้องทำควบคู่กันไปแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังสำหรับผู้ปฏิบัติการทางด้านบนและด้านล่าง เมื่อถามว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคสในลักษณะแบบนี้ใช้ระยะเวลานานที่สุดเท่าไหร่นายอัญวุฒิเผยว่าเคสที่โรงแรมรอยัลพลาซ่าหลังจาก 72 ชั่วโมงเราก็ใช้เครื่องมือหนักแบบนี้ แต่พวกตนเป็นทีมที่มุดเข้าไปช่วยตัดเจาะระหว่างที่เครื่องมือใหญ่กำลังทำงานอยู่ไม่ได้ยินเสียงอะไร แต่เมื่อเครื่องมือหนักหยุดก็ได้ยินเสียงซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่ 4 โดยตนได้ยินเสียงเคาะกระจกเจอตะโกนขอความร่วมมือให้ทุกคนเงียบ และให้เสียงนั้นเคาะกระจกไปเรื่อยๆอีกคนก็มุดหรือลงไปเป็นรูปตัวเอาพบข่าวดี ในเหตุการณ์แบบนี้ เราอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีก นายอัญวุฒิยังกล่าวอีกว่าณตอนนี้ 18 นาฬิกา ทีมสามารถนำร่างผู้ประสบภัยออกมาได้อีกหนึ่งรายเป็นเพศหญิงจากโซนดี โดยขณะนี้รอทีมเข้าไปก่อนนำส่งนิติเวชซึ่งเป็นรายที่ 13 ของเหตุการณ์นี้ เมื่อถามต่อว่านอกจาก 13 รายแล้วยังมีรายอื่นอีกหรือไม่ที่ค้นหาเจอนายอัญวุฒิกล่าวว่ามีหลายจุดทั้งค้นหาด้วยอุปกรณ์ และส่งสุนัขเข้าไปค้นหาซ้ำแต่เป็นจุดที่อยู่ลึก และมีอุปสรรคคือเมื่อเราขุดแล้วว่าทีมยกวัสดุออกไปมันกลับเทลงมาใช้เครื่องมือหนักเมื่อไรจะเป็นอันตรายโดยหลังจากนี้ไปจุดที่เป็นอันตรายแบบนั้นต้องมีการวางแผนให้รัดกุมที่สุดหลังจากนี้เมื่อมีการใช้เครื่องมือหนักอาจเกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่มากขึ้น ก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ใช้เครื่องมือหนักเกรงว่า จะเกิดผลกระทบกับผู้ประสบภัยที่ยังติดอยู่ เมื่อถามว่าโซน C มีคอนกรีตขนาดใหญ่ห้อยอยู่นั้นเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติการ หรือไม่นายอัญวุฒิเผยว่าทุกช่วงเวลาที่ทางหัวหน้าทีมวิศวะ เข้าไปตรวจสอบประเมินให้นั้นปลอดภัยมีการค้ำเอาไว้ให้ปลอดภัย เพราะหากมีการเคลื่อนตัวเจ้าหน้าที่จะส่งสัญญาณให้เพื่อให้เราหยุดทำงานขณะนี้ทุกทีมยังคงอยู่ครบ และจะเห็นภาพของทีมกู้ภัยจากต่างประเทศที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างพังถล่มเช่นนี้มีอุปกรณ์คล้ายเรา แต่มีการใช้งานมากกว่าเรา และมีความทันสมัยมากกว่าในอดีต โดยการช่วยเหลือปลอดภัยระวังอย่างเดียวขอให้ผู้ประสบภัยที่ยังอยู่ข้างในเข้มแข็ง อดทน พวกเราคนไทยทุกคนรวมใจส่งให้อยู่ และเราจะไม่กลับไม่หนีไปไหนจนกว่าจะเอาคนสุดท้ายออกจากที่นี่ให้ได้สำหรับกรณีในโซลิฟที่ผู้ว่าบอกว่าจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ตรงนั้นจำนวนมากนายอัญวุฒิเผยว่า ตรงนั้นมีทีมเข้าไปแล้ว แต่ทุกจุดที่ทีมได้ค้นหามีสัญญาณบ่งบอกว่า เจอมนุษย์หมดเลยทั้งจากสุนัขค้นหาเครื่องมือเอ็กซเรย์ที่ส่งเข้าไปโดยวันแรกๆที่มีการช่วยเหลือได้เยอะ เนื่องจากอยู่ไม่ลึกและมีการตอบโต้กับเราได้ เมื่อถามว่าเครื่องจักรใหญ่จะสามารถใช้ได้เลย หรือไม่นายอัญวุฒิระบุว่าหลัง 19 นาฬิกาวันนี้ ที่จะมีการประชุมใหญ่ แต่ขณะนี้เรามีการเริ่มใช้แล้ว เมื่อถามต่อว่าสัญญาณชีพที่แสดงอยู่จะมีความเสี่ยงขนาดไหน นายอัญวุฒิกล่าวว่า เท่าที่ประเมินการทำงานคงเป็นการตัดชิ้นส่วนขนาดใหญ่ จากด้านบนค่อยๆทยอยเอาออก นายอัญวุฒิย้ำว่าคืนนี้ทุกหน่วยทั้งกองทัพไทย กรมป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร ทีมกู้ภัยและทีมจิตอาสาที่มีเครื่องมือมาร่วมค้นหา จะมีการประชุมกัน แต่ระหว่างประชุมทีมค้นหายังคงทำงานอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะในทีมปฏิบัติการเราให้เวลาทีมละ1 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งในหนึ่งทีมประกอบด้วยทั้งกู้ชีพและกู้ภัย โดยทีมหนึ่งเกือบ 20 คน เนื่องจากมีชาวต่างชาติเข้ามาช่วยด้วยบางโซน ต้องมีการขุดเจาะโยกย้าย ตัดจะมีการประสานอุปกรณ์ก่อนเข้าไป